สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัด Khon Kaen วันนี้เวลา 8:34 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย Khon Kaen ประจำปีการศึกษา 2561 และ 2562 ณ อาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัย Khon Kaen อำเภอเมืองจังหวัด Khon Kaen โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัย Khon Kaen ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาทันตแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงสนับสนุนและพัฒนางานด้านสุขภาพช่องปากเพื่อให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรวมทั้งทรงส่งเสริมพัฒนาทันตบุคลากรและวิชาชีพทางทันตแพทยศาสตร์ให้เจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดจนทรงยกระดับหน่วยทันตกรรมพระราชทานเป็นศูนย์ทันตกรรมพระราชทานและทันตกรรมเคลื่อนที่พร้อมกับพระราชทานนามว่าศูนย์ทันตกรรมพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 7 คนและพระราชทานรางวัลพระธาตุพนมทองคำรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นรางวัลสีมอดินแดงและรางวัลสีกาลพฤกษ์เสร็จแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูงปริญญาโทประกาศนียบัตรบัณฑิตปริญญาตรีและอนุปริญญารวมทั้งสิ้น 7,998 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนมาจนถึงระดับที่เรียกชื่อว่าเป็นการศึกษาชั้นสูงสุดแล้วแต่ละคนคงจะได้สร้างสมประสบการณ์ทั้งจากการดำเนินชีวิตและการเล่าเรียนมาพอสมควรประสบการณ์เหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเพราะเป็นทั้งข้อมูลและเครื่องมือที่บัณฑิตจะสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานต่อไปได้แม้แต่ประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเช่นความทุกข์ยากเดือดร้อนความผิดหวังพลั้งพลาดหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆก็ยังมีประโยชน์เพราะเป็นเสมือนบทเรียนที่ช่วยฝึกฝนหล่อหลอมและขัดเกลาบุคคลให้มีความอดทนเข้มแข็งมีความมานะพยายามมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดและมีความเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นซึ่งจะเป็นคุณอย่างยิ่งแก่การดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานในภายหน้าจึงขอให้บัณฑิตได้พิจารณาให้ซาบซึ้งถึงคุณค่าของประสบการณ์ทุกอย่างที่ได้ผ่านพบมาแล้วแปรเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งนั้นให้เป็นพลังอันกล้าแกร่งที่แต่ละคนจะนำไปใช้สร้างสรรค์ความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานสืบไป จากนั้นเวลา 15:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ทรงเปิดอาคารวิทยาวิภาสที่สร้างขึ้นแทนอาคารวิทยาศาสตร์ 02 ซึ่งมีสภาพทรุดโทรมเนื่องจากสร้างมานานกว่า 40 ปีอีกทั้งรองรับการขยายตัวและการพัฒนาของคณะวิทยาศาสตร์สู่การเป็นคณะชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตและการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ในระดับอาเซียนสำหรับการออกแบบตัวอาคารใช้แนวคิดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้มีการนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการออกแบบที่สามารถนำพลังงานธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่ออาคารอันมีความหมายว่าอาคารที่เป็นแหล่งความรุ่งเรืองของความรู้พร้อมกับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับเหนือชื่ออาคารด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิจัยต่างๆของคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในงานด้านวิทยาศาสตร์ให้สอดคล้องกับความเป็นเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของท้องถิ่นอีสานอาทิการประดิษฐ์ชุดตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ตับจากปัสสาวะการบันทึกและงานวิจัยความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือการพัฒนาผลิตภัณฑ์นาโนจากสารธรรมชาติเพื่อประโยชน์ทางการเกษตรการปรับปรุงพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ 105 ให้ทนเค็มและทนแล้งโดยใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดแยกและการจัดแสดงภูมิสารสนเทศแหล่งท่องเที่ยวบริเวณอุทยานธรณี Khon Kaen เป็นต้น เวลา 15:31 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารศูนย์บริการการแพทย์เฉพาะทางชั้นเลิศซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อขยายบริการด้านการรักษาพยาบาลและการบริการสุขภาพของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Khon Kaen ให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงการพัฒนาคุณภาพการบริการให้ทัดเทียมกับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครและนานาชาติ อาคารศูนย์บริการการแพทย์เฉพาะทางชั้นเลิศประกอบด้วย 4 อาคารได้แก่อาคารศูนย์บริการการแพทย์สูง 21 ชั้นมีพื้นที่ให้บริการผู้ป่วยนอก 6 ชั้นมีเตียงผู้ป่วยใน 622 เตียงโดยเป็นหออภิบาลผู้ป่วยระยะวิกฤต 117 เตียงมีห้องผ่าตัดและห้องส่องกล้องอาคารสนับสนุนบริการการแพทย์สูง 8 ชั้นอาคารจอดรถสูง 12 ชั้นและอาคารเรือนพักญาติสูง 4 ชั้นสามารถรองรับญาติผู้ป่วยได้ 420 เตียง การก่อสร้างจะแล้วเสร็จใน 43 เดือนซึ่งจะสามารถให้บริการการรักษาพยาบาลด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมทั้งเป็นสถานที่สำหรับการเรียนการสอนของบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขในทุกระดับโดยเฉพาะการฝึกอบรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสาขาต่างๆตลอดจนใช้เป็นที่ทำงานวิจัยเชิงลึกด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI ASEAN Championship พัทยา 2019 วันนี้เวลา 6:23 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังสนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทอดพระเนตรการแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI ASEAN Championship พัทยา 2019 ประเภท Eventing ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีความยากและต้องใช้ความสามารถของม้าอย่างหลากหลายโดยนำเอาศิลปะการบังคับม้าการกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางมารวมกันและเพิ่มในส่วนของการขี่ม้าในภูมิประเทศเข้าไปด้วยโดยกำหนดให้นักกีฬาและม้าตัวเดิมจะต้องผ่านการแข่งขันครบทั้ง 3 วันซึ่งมีนักกีฬา 9 คนจาก 3 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยฮ่องกงไทยและอิหร่านโดยนักกีฬาที่คะแนนเสียน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ จากนั้นทอดพระเนตรการแข่งขันขี่ม้าประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางซึ่งวันนี้เป็นการเก็บคะแนนในรอบแรกตามกติกาที่สหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติหรือ FEI กำหนดมีนักกีฬา 31 คนจาก 13 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันโดยนักกีฬาจะต้องนำม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางตามหมายเลขเครื่องและแบบของสนามจนครบผู้ที่มีคะแนนเสียน้อยที่สุดและทำเวลาดีที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งการแข่งขันรายการ FEI ASEAN Championship พัทยา 2019 นี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียโดยสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้รับการอนุมัติจาก FEI ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 ธันวาคม 2562 ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงลงแข่งขันศิลปะการบังคับม้าทั้งประเภททีมและประเภทบุคคล ทรงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยประเภททีมทรงนำนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยสำเร็จ และสำหรับประเภทบุคคลทรงทำคะแนนรวมได้ 65.500 ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดส่วนพระองค์
องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะอากาศหนาววันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,497 ผืนไปมอบแก่ราษฎรอำเภอบ้านเข้าและอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวณหอประชุมโรงเรียนบ้านเข้าวิทยายนเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความหนาวให้แก่ราษฎรโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารเลี้ยงแก่ราษฎรที่ไปรับผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ในการนี้องคมนตรีได้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของราษฎรที่เป็นผู้พิการและเป็นผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอบ้านเข้าซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวจำนวน3รายซึ่งต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ตอนบ่ายองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรอำเภอหนองบัวระเวที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวและขาดแคลนเครื่องกันหนาวจำนวน 997 ผืนณหอประชุมอำเภอหนองบัวระเวเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวพร้อมกับเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวให้ได้รับทราบด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของราษฎรโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็ก การนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารเลี้ยงแก่ราษฎรที่ไปรับผ้าห่มกันหนาวพระราชทานด้วยโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเวจำนวน3รายซึ่งทุกคนต่างปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
องคมนตรีเป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันนี้ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเขตคลองสานนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่คณะกรรมการอุทยานได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนเป็นนิทรรศการชุดใหม่ภายใต้ชื่อคล้องจิตไทยครองใจคนเพื่อให้เยาวชนและผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจต่างๆที่ทรงปฏิบัติเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวไทยรวมทั้งทรงเป็นแบบอย่างในการใช้เวลาว่างจากพระราชกรณียกิจทรงงานอดิเรกที่ทรงโปรดตามพระราชดำรัสที่ว่าเวลาเป็นของมีค่า ซึ่งนิทรรศการชุดใหม่นี้ได้ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและเข้าใจง่าย
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยบรรจุถุงยังชีพพระราชทานส่งไปเพิ่มเติมในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่กองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกเขตบางเขนกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยดำเนินการบรรจุถุงยังชีพพระราชทานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นวันที่2จำนวน 7,000 ถุงตามพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเพื่อส่งไปเพิ่มเติมในการช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย โดยมีข้าราชบริพารในพระองค์จิตอาสาไทยอาสาป้องกันชาติกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพภาคที่ 1 มณฑลทหารบกที่ 11 กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์เจ้าหน้าที่อาสากาชาดสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนบริษัทปตท.จำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนตลอดจนนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเทเวศร่วมบรรจุถุงยังชีพ
ประชาชนลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยประชาชนจากกรุงเทพมหานครและจากต่างจังหวัดไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยทั้งในยามปกติสุขและในยามทุกข์ยากเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติที่นอกจากจะประทานความช่วยเหลือในเบื้องต้นผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแล้วยังทรงโปรดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันบูรณาการศึกษาหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างยั่งยืน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ